การดำเนินชีวิตการเป็น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมเอวาด้าจังหวัดตราดนะคะ วันนี้เราก็สามเกลอเวอร์แพนนะคะ ก็จัดงานสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดตราดนี่ก็เป็นสินค้าที่เตรียมรอรับ สมาชิกนะคะ แล้วตอนนี้บรรยากาศในงานนะคะ สมาชิกก็เริ่มทยอยมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากำลังเริ่มลงทะเบียนกันนะคะ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมบรรยากาศในงานสำหรับวันนี้นะคะ ว่าจะมีความคึกคักในขนาดไหนนะคะ ก็อันนี้นะคะพี่พิมพ์ผู้นำระดับคราวของบริษัทนะคะ นี่อาจารย์พัฒน์นะคะ ก็เป็นผู้นำระดับคราวรูบี้นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศในงานนะคะ ตอนนี้สมาชิกก็กำลังทยอยมาค่ะสวัสดีค่ะพี่รัฐ
ใช้ค่าไปในการเจ็ดร้อยห้าสิบคุณต้องซื้อในราคาสองพันสองร้อย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ โรงแรมมาเวด้าแล้วก็ บริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่น ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตร และก็คู่หูมหัศจรรย์มาจัดรายการให้ความรู้กับเกษตรกรที่นี่นะครับ และที่สำคัญวันนี้ Jeab Za Shop นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษ หรือมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวติดตามภายในงานกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าแล้วก็ความยั่งยืนด้านการเกษตร นี่มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ วันนี้อยู่ที่โรงแรมอวดาจังหวัดตราด ที่นี่ขณะนี้พี่น้องผู้รักความก้าวหน้ายั่งยืนด้านการเกษตร มา เตรียมพร้อมสำหรับการประชุมครั้งสำคัญที่ตราดนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสามเกลอบุกภาคตะวันออก นี่ก็คือที่จังหวัดตราดแห่งนี้ครับ นี่โอ้โหขณะนี้ไม่พอกำลังเสริมเก้าอี้อยู่นะครับ แล้วก็ขณะนี้ของว่างต่างๆ ก็กลายเป็นของว่างจริง ๆ นะครับ แทบจะไม่เหลือของว่างแล้ว มาช้าไม่ได้นะครับ เพราะวันนี้ได้รับความรู้เต็มอิ่ม เต็มพุงกันเลยทีเดียว แล้วก็สามารถเอาไปบอกต่อไปเล่าขาน แล้วก็ใช้จริง ใช้จริง ใช้ดีใช้ชอบแล้วบอกต่อ รับรองได้ว่ากำไรมหาศาล ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปที่จังหวัดระยอง นี่ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พรุ่งนี้ สิบเอ็ด กันยายนก็อยู่ที่ระยอง โรงแรมอะไรเนี่ยสมองช่วงนี้จำเป็นวันๆไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกกันใหม่ แต่ต้องรีบมานะครับ ถ้ามาช้า ช้าหมดอดด้วย โอ้โห ผู้นำนักธุรกิจเจี๊ยบซ่าครับ วันนี้บอกว่าแจกปุ๋ยอีกหนึ่งตันสำหรับพี่น้องชาวตราด พรุ่งนี้แจกอีกตันหนึ่งที่ระยอง เตรียมมารับกัน เอาไปทดลองใช้ แต่อย่าทดลองใช้เลยครับ ใช้จริงๆนั่นแหละครับ แล้วมันเห็นผลจริงก็มาบอกแล้วก็มาซื้อของใหญ่ไป เอาแค่นี้ก่อน วันนี้เดี๋ยวต้องรีบแล้วเขาเปิดงานแล้วนะ ต้องรีบเข้าแล้ว ไปก่อน บ๊ายบาย
ดีแน่นอน มีสูตรไอออน เร่งผลให้โต พูดจริงนะไม่ได้คุยโว ปุ๋ยพันกิโลเท่าเวอร์แพนสองสองข้าวโพดเม็ดเต่งฝักสวย ทั้งปาล์ม
ห้าแสนสองหมื่นส สามพันสองร้อยค่ะ
ครับ
นี่มาซื้ออะไรครับพี่ตี
ซื้อเวอร์แพนครับ ยี่สิบโปร เป็นเงินกี่โปร
สี่ร้อยแปดสิบชุด ยังไม่รวมของแถมค่ะ
ชุดนะครับ
ครับ
ยังไม่รวมของแถม
ครับ เฮียตีจ่ายเงินสดเลยนะครับ
ไม่พอเดี๋ยวโอน
ลูกค้าเฮียตีเยอะมากนะครับ
ทั้งลองกองเงาะ
ยอดเท่าไหร่
ลำไย มังคุด
ผ่านถึงเวอร์แพนหน่อยครับเป็นไงบ้างลูกค้าใช้
อ๋อก็วัดจากการซื้อซ้ำตัวนี้ยอดซื้อซ้ำก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับ ก็ ผลตอบรับดีดีดีเกินคาดครับ ครับก็อยากเชิญชวน พี่ๆน้องๆชาวสวนนะครับหรือ คนที่ อยากสร้างรายได้เพิ่มครับให้ลองเข้ามาศึกษาตัวเวอร์แพนไคโตซานดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับผม
ครับ
ครับ
ไม่กล้าใช้
ครับเชิญชวนเลยนะครับเพราะใช้ดีจริงๆนะ ก่อนอื่นที่ผมจะมาใช้ตรงนี้นะเพราะผมใช้มาทุกอย่าง เนี่ยแม่บ้านผมมาซื้อทิ้งห้าหกหมื่นนะครับเพราะเมื่อก่อนผมทำสวนสับปะรด ผมทำสวนสับปะรดบนเกาะช้างเนี่ยสองสามร้อยไร่
เล็ก
คล้ายๆแบบ สุขภาพ
ออกเป็นชีวภาพ
ไม่ทำลายสุขภาพเรา
ครับ คือเราปลอดเราปลอดภัยเลยหนึ่งที่ตัดสินใจใช้
ผ่านมาแป๊บๆเนี่ยเราได้ขึ้นมา อ่าปีที่สองเราได้มาห้าหมื่นห้าหมื่น พอปีที่เดือนที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยเราได้มาแสนต้นๆค่ะ
จริงๆแล้ว ถ้าผสมใส่ไปแล้วมันเข้ากันได้หมดนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็งานช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเรากำลังจับฉลากนะคะมอบของรางวัลให้กับสมาชิกที่มาสัมมนาในเรื่องของสามเกลอเวอร์แพนนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าใครจะได้รางวัลอะไรกลับบ้านไปบ้างค่ะ
สิบสอง
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนใช้แล้วร้องโอ้โห
ทั้งหมดสี่สิบกระสอบหรือหนึ่งตันนะครับสำรองรอที่ด้านหน้า สำหรับผู้โชคดี
ค่ะสำหรับงานวันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยในด้วยดีนะคะก็จบเสร็จสิ้นนะคะสำหรับงาน โอ พี พี สามเกลอเวอร์แพนนะคะ ชุดคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรของเรานะคะในวันนี้ที่โรงแรมเอวาด้าจังหวัดตราดนะคะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนสมาชิกที่ได้ของรางวัลก็ทยอยแบกปุ๋ยกันกลับบ้านแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายเปิดบิลนะคะเพื่อรับของรางวัลนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะพบกันที่อำเภอแกลงนะคะโรงแรมโนโวเทลนะคะที่อำเภอแกลงนะคะพบกันลงเริ่มลงทะเบียน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะงานเริ่มบ่ายโมงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่อำเภอแกลงก็พรุ่งนี้พบกันนะคะที่โนโวเทลอำเภอแกลงค่ะ
อ่าต่อมาสองสามเอ โอเค